สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ T-Rodsathon Channel นะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยที่เข้ามาติดตาม ยอด Follow จากที่มี สาม คน ตอนนี้ขึ้นมา สองร้อย กว่าคน คือดีใจมากๆเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ เดือนที่แล้วไม่ค่อยได้อัปเดตเลยนะคะ เนื่องจากว่าไปติดภารกิจที่ต่างจังหวัด ช่วงนี้ก็เลยว่าจะมาอัปเดตให้ต่อเนื่องนะคะสำหรับ อี พี ที่ห้านะคะ เราจะมาสอนการสร้างฟ้อนต์เหมือนปันโปตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือทำฟ้อนต์เหมือน Baby Fair นะคะ เชื่อว่าหลายคนที่ผ่านจาก อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ มาแล้วคิดว่าทำ อี พี ที่ห้าง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อี พี ที่ห้าก็คือจะขอเป็นการทบทวนในส่วนของ อี พี ที่สองด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นทุกครั้งงานของเราก็คือจะมีการวางเทมเพลตสีไว้ก่อนเลยนะคะ สร้างฟอนต์พิมพ์ข้อความนะคะ Baby เราจะใช้ฟอนต์นะคะเป็น พี เอช แอล นะคะ อมยิ้มนะคะ ซึ่งได้แปะลิงก์ไว้ให้ในส่วนของ อี พี ที่สาม แล้วสามารถไปดาวน์โหลดใต้คลิปได้เลยนะ แต่รู้สึกว่าฟอนต์ของเขาจะไม่ใช้ พี เอช แอล อมยิ้มนะคะ อาจจะใช้ตัวอื่น แต่ว่าขอจำลองเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ <laughs> โอเค ทีนี้เราพิมพ์ข้อความคำว่า baby แล้วทีนี้ขอ Ctrl C Ctrl F ลงมานะคะ เป็น fair นะคะ แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำการ create font ทุกครั้ง อยากจะให้ copy ต้นฉบับไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหากมีการ create ไปแล้วเราไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นขอเก็บต้นฉบับไว้ก่อนนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เราจะเอาข้อความ baby fair นะคะทำการ create font อ่ารู้สึกว่าจะมีในส่วนของ อี พี ที่สี่ ที่สอบถามมาว่า เอ๊ะ ในคลิปแล้วกด Ctrl Shift O ของเราก็ขึ้นตามปกตินะคะ แต่ว่าของผู้ใช้คนอื่นไม่ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะคะ ให้ทำการคลิกขวาเลือก Create Outline นะคะ อันนี้คือวิธีแก้ไขแบบที่หนึ่งนะคะ หรือจะไปที่ Object ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่ Expand นะคะ แล้วติ๊กถูกที่คำว่า Object แล้วก็กดโอเคนะคะ แก้ไขได้สองวิธีเนาะ สามารถไปแก้ไขงานของตัวเองได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปเมื่อเราทำการ Create Font แล้ว เดี๋ยวขอ ปรับฟอนต์ให้มีเอียงเล็กตามตามแบบเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ที่เข้าไปค่ะเอียงรู้สึกว่าตรงกลางจะเล็กนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เอาไว้นิดนึงนะคะเอียงหน่อย โอเคต่อไปเข้าไปนะคะ จะคลิกกับตัว B เนาะด้านล่างเดี๋ยวขอย่อลงนะคะ ตัว R เอียงนิดนึงนะคะ ตัว I ด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราได้คำว่า Baby Fair เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่า อี พี นี้จะทบทวนในส่วนของ อี พี ที่สองด้วยนะคะ ให้ทำการคลิกขวานะคะ ungroup ออกไปนะคะ คลิกขวาเลือก ungroup นะคะ ทีนี้คลิกที่ตัว B แล้วก็ไปทำการดูดสีนะ กดตัว A นะคะ กดที่ดูดสี กดที่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูดสีเนาะ โอเค ตอนนี้เราได้ฟอนต์สีเหมือนของเขาแล้วนะ ต่อไปให้ทำการนะคะ คลุมฟอนต์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด คอนโทรล G จากนั้นให้ คอนโทรล C และ คอนโทรล V ออกมานะคะ ปรับสีฟอนต์ให้เป็นสีขาวนะคะ แต่ถ้าเราใส่ในเอาข้อความไว้ในส่วนของ Artboard นะคะ สีขาวด้วยกันมันจะไม่ค่อยเห็น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอ ลากข้อความไปอยู่ตรงพื้นที่สีเทานะคะ ประมาณนี้จะได้เห็นด้วยนะคะ โอเคนะคะ โอเค จากนั้นให้ไปที่ Appearance นะคะ ที่เป็นวงกลมจุดสามจุดนะคะ แล้วก็ไปที่ New Effect นะคะ เลือก Path Offset อ่า ทีนี้เลือกเป็นในส่วนของแบบราวนะคะ กด Preview ด้วยนะคะ อ่า เอาตั้งไว้ประมาณที่ สาม ก็น่าจะโอเคนะ ศูนย์จุดสาม แล้วก็กดโอเคนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปจะให้ทำการ create ไว้ด้วยกันเลยนะคะ ไปที่ Object นะคะ แล้วก็ไปเลือก Expand นะคะ แล้วไปที่ Windows เลือก Pathfinder เลือกตัวแรกเลยนะคะ เมื่อเราได้ฟอนต์แบบนี้ ดับเบิลคลิกไปที่จุดที่เราไม่ต้องการ ลบออกไปนะคะ โอเค ทีนี้เราได้พื้นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการใส่สโตรกให้กับ พื้นสีขาวของเรา ก็คือ ตัวอย่างของเขาจะมีเส้นสโตรกเป็นเส้นปะจุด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 แบบนี้ด้วยเนาะนะคะ ให้คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Appearance นะคะ แล้วก็ไปที่ Stroke นะคะ Add New Stroke อ่ะ ทีนี้ให้คลิกที่ Stroke ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปกด Deadline นะคะ ตั้งไว้ประมาณที่ ห้า ก็ได้นะ พอดีเลย น่าจะพอดีแหละ <laughs> นะ อ่ะ ประมาณที่ ห้า นะคะ เลข ห้า แล้วก็ปรับมนนิดนึงนะคะ มุมของในส่วนของเส้นเนาะ มันไม่แข็งทื่อเกินไปนะคะ ได้แบบประมาณนี้เลย สวยอยู่นะ <laughs> ทีนี้นำข้อความของเรามาวางไว้ตรงหน้า ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เมื่อเอามาวางไว้แบบนี้ ให้กด Ctrl Shift ลอลิง ให้มันอยู่ด้านหน้านะคะ กรณีที่ของใครนะคะ ข้อความเอาวางไว้แบบนี้นะคะ เราจะจัดกึ่งกลางให้มันพอดี โดยที่ว่าไม่ต้องลากเมาส์เอง ให้จัดอัตโนมัตินะคะ ก็คือให้คลิกที่ข้อความแล้วก็พื้นที่สีขาวตรงนี้ มันจะขึ้นเครื่องมืออะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางพอดีกันแบบนี้ แบบแนวตั้ง แล้วก็กึ่งกลางแบบแนวนอนให้มันพอดีเนาะ ต่อไปจะเป็นพื้นหลังสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราขอ Copy สีขาวของเขาตรงนี้นะคะ Ctrl C Ctrl V ออกมา แล้วก็เปลี่ยนสีขาวนะคะ เป็นสีเหลือง ทีนี้นะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปในส่วนที่เราไม่ต้องการลบออกไปนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าปิดไม่สนิทนะ ปิดไม่สนิทนะคะ มันจะอ่าลบไม่ได้ ทีนี้ให้เราวาดวงกลมลงไปนะคะ จากนั้นก็ให้คลิกวัตถุอันแรกแล้วก็วงกลมของเรา แล้วก็ไปที่ Windows Pathfinder เหมือนเดิม แล้วก็ไปรวมนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ก็จะหายไปละนะ พื้นหลังสีเหลืองของเรานะคะ มันจะใหญ่กว่าสีขาว เพราะฉะนั้นให้เราไปทำการเพิ่มนะคะ ก็คือไปที่ Appearance นะ แล้วก็ไปที่ New Effect นะคะ ไปเลือก Path เลือก Offset อ่า Fill เหมือนเดิมนะคะ ปรับให้ใหญ่ขึ้นอีกประมาณที่ ศูนย์จุดสาม เพิ่มออกไปอีกนะคะ แล้วก็กดโอเค ทีนี้ก็ไปเครื่องมือเดิมค่ะ Object Express Appearance นะคะ โอเค มันก็จะทำการรวมแบบนี้ให้ แล้วก็อย่าลืมกด Ctrl Shift ลอลิงให้อยู่ด้านหน้านะคะ ทีนี้คลิกที่สองวัตถุเนาะ
ก็คืออ่าสีเหลืองกับตรงนี้นะคะ แล้วก็จัดเครื่องมืออะไรได้เลย ให้มันอยู่แบบพอดีกันแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้พื้นของเขาจะมีสีน้ำเงินด้วยใช่ไหม ให้กด Control Shift บอใบไม้นะคะ ให้ไปอยู่ด้านหลัง
เสร็จแล้วนะคะ ฟอนต์ Baby Fair เหมือนของเขาเลยนะคะ เป็นแบบน่ารักน่ารักไอออก stroke แบบน่ารักนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเทคนิค ให้นิดนึงนะคะ ในส่วนของการทำ stroke เองสามารถใช้งานได้หลายๆงานนะคะ ทำยังไง ก่อนอื่นเดี๋ยวขอกดเลือกเป็น พื้นหลังสีขาวนะคะ แล้วก็ stroke ประมาณสักสามละกันจะได้เห็นภาพนะคะ นอกจากว่า stroke เส้นปะเราสามารถทำ stroke เป็นแบบอื่นได้ไหม สามารถทำได้นะคะ อย่างเช่นว่าอันนี้เนาะเราคลิกที่ข้อความนะคะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของยูนิฟอร์มนะคะ ไปปรับในส่วนของ stroke ได้เลยว่าต้องการ stroke ประมาณไหนยังไงนะคะ แบบนี้ไหมนะคะ อันนี้คือเมื่อกี้เลือกยูนิฟอร์มเป็นแบบตัวที่หนึ่งนะ สามารถเลือกได้ตามที่เขามีให้
เดี๋ยวขอกลับยูนิฟอร์มเป็นเหมือนเดิม ขอ stroke อยู่อ่าอยู่ประมาณหก point แล้วกันนะคะ
อ่าที่เราทำเส้นปะเมื่อกี้ไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เราอยากจะทำหลายๆงานนะคะ เก็บ template ไว้นะคะ วิธีการก็คือไปที่เครื่องมือที่เป็นเส้น นะคะ ลายตรงนี้คลิกนะคะ แล้วก็ลาก เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ คลิกที่ stroke นะคะกำหนดอ่า grid line นะคะ grid line แล้วก็ปรับความมน อ่าถ้าเราปรับขนาดหก point รู้สึกว่าห้ามันจะ ไม่ค่อยสวย นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขอลด stroke ลงเหลือประมาณสักสอง point ละกัน ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะให้ไปที่ Automation แล้วก็ไปในส่วนของ brush นะคะ จากนั้นนะคะไปแทรกขึ้นมาเอง เราจะเอาตัวเนี้ย นำไปใช้งานอื่นๆด้วยนะคะ คลิกที่ New Brush นะคะ แล้วก็ไปที่ Art Brush นะคะ แล้วก็กดโอเค ก็จะขึ้น Pop up ขึ้นมา เราสามารถตั้งชื่อได้นะคะว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร อันนี้ขอไม่ตั้งแล้วกัน <laughs> ขอเป็นชื่อนี้แล้วกัน นึกชื่อไม่ออกแล้วแต่ตอนนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมีบัตรที่เราสร้างขึ้นมาเองแล้วเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ไปคลิกที่ข้อความของเราแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ ปุ๊บเนี่ยง่ายมาก สามารถนำไปใช้กับตัวอื่นๆได้เลยนะคะ อ่ะ นอกจากเส้นปะแล้วเราสามารถใช้เป็นเส้นแบบอื่นได้ไหม สามารถทำได้นะคะ อย่างอของเขาจะมีในส่วนของ Library ตรงนี้ฝั่งซ้ายมือเล็กๆนะคะ นอกจากเส้นปะก็คือเขาจะมีเทมเพลตให้ อ่า เดี๋ยวขอเลือกเป็นในส่วนของ Image นะคะ Brush นะ Image Brush Library อ่า ทีนี้เขาก็จะมีรูปภาพให้ อ่า เดี๋ยวขอเลือกเป็นแบบนี้สักตัวหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ปิดออกไป โอเค ทีนี้ลองคลิกที่ข้อความของเรา แล้วก็ไปคลิกที่ brush ดูนะคะ ปุ๊บ โอ้ สวยงามแล้วนะคะ แทบไม่ต้องตกแต่ง ไม่ต้องทำสีอะไรมากมายเลย อ่า ลองเล่นได้นะคะ ไปกดดูเล่นได้เลยว่ามีตัวไหนแบบไหนน่าสนใจหรือเปล่านะคะ อ่า เดี๋ยวขอเลือกเป็น เวกเตอร์ นะคะ เลือกเป็นเวกเตอร์ ทีนี้เลือกสักตัวหนึ่งขึ้นมา อ่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถไปปรับลงนะ อ่ะ ก็เก๋ๆแล้วนะ เหมือนวาดเองแล้ว ใช่ไหม ไปปรับได้นะคะ อืม ไปลองเล่นได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายรูปแบบให้เลือกเลยนะคะ อยากได้แบบไหนแบบประมาณไหนยังไงนะคะ โอ้ ได้สโตรกแบบเก๋ๆ น่ารักน่ารักเลยนะคะ
อ่าหรือจะเลือกเป็นในส่วนของอ่า Wonder ก็ได้นะ เนี่ย Wonder ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เมื่อกี้เนาะ เนี่ยน่ารักอยู่นะ เก๋ๆนะคะ ดูดีดูสวยงามขึ้นมาทันทีนะคะ ถ้าจะเป็นตัวอื่นได้ไหมลองเล่นนะคะ ตอนนี้ลองเล่นเลยสนุกนะคะกำลังสนุกเชียวนะ อุ๊ยเหมือน art แล้วอะฟอนต์ art นะคะ แล้วมีไฟดู อ่าสามารถไปลองเล่นได้เลยนะคะ จะสร้างเป็นดิสอ่า design ของตัวเองก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นแบบอ่า pattern อื่นๆ รูปภาพอื่นๆได้ไหมได้นะคะ สมมติว่าอ่า
ถ้าเราไม่เอาแบบนี้ล่ะ เราสามารถสร้างเองได้นะคะ ก็คือสมมติว่าเราจะเอาเป็นรูปภาพนะ อ่ะ ทีนี้เราจะเอาภาพนี้นะคะ มาเป็น stroke ของเรานะคะ กด Enable ก่อน เอาลิงก์ออกไปก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อได้รูปภาพขึ้นมาแล้วให้ไปที่ อ่า New Brush อีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าเป็นรูปภาพเราจะเลือกเป็น อ่า pattern นะคะ pattern brush กดโอเค ทีนี้เขาก็จะมีให้ว่าคุณต้องการให้ อ่า รูปภาพเทมเพลตของคุณน่ะ มีแสดง ตรงไหนบ้าง ตรงมุมนี้ไหม ตรงกลางนี้ไหม ระหว่างตรงนี้หรือเปล่านะคะ สามารถไปเลือกได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ มันก็จะขึ้นภาพ อ่า pattern ให้แล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน Baby Fair เป็น pattern ของเราดูบ้างนะคะ Oh my god นะคะ ใหญ่มากๆ ที่ขอปรับขนาดลงนิดนึงนะคะ อุ๊ย ก็สวยอยู่นะ <laughs> หมดลายตานะคะ โอเค ทุกคนสามารถไปลองเล่นได้เลยนะ จะได้แบบมีลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มเติมในส่วนของการสร้างฟอนต์นะคะ โอเค สำหรับ อี พี ที่ ห้า ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆ แล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี ที่ หก ด้วยนะคะ อี พี ที่ หก จะทำให้คุณทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น จะมีเทคนิคอะไรนั้นติดตาม อี พี ที่ หก นะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ